สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับผม num suraphot นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะฮะช่วยลดน้ำตาลในเลือดลดไขมัน นะครับ มีด้วยกัน 5 อย่างนะฮะสำหรับเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะมาฟังอย่างแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือชาคาโมไมล์นะครับ ชาคาโมไมล์ จะมีดอกสีขาวๆนะครับ เมื่อตากแห้งแล้วมีสีเหลืองนะครับ ชาคาโมไมล์นี่มีส่วนช่วยเพิ่มไกลซีนในร่างกายนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นสารสื่อระบบประสาทนะครับ ที่ช่วยผ่อนคลาย ระบบประสาทนะฮะ เมื่อทานชาคาโมไมล์เข้าไปแล้วเรารู้สึกง่วงนอนนะฮะจะทำให้หลับสนิทนะครับ เมื่อคนเรามีการนอนหลับดีนะฮะหลับสนิทหลับลึก ก็จะดีต่อสุขภาพนะฮะหมายถึงสุขภาพจะดีนะฮะ แล้ว ก็จะช่วยลดไขมันได้ด้วยนะครับ ทานชาคาโมไมล์ตัวนี้นะฮะ มาดูอย่างที่2กันครับ อย่างที่2ก็คือนมขมิ้นนั่นเองนะครับ นมขมิ้นก็จะมีสีเหลืองนะครับ เนื่องจากมีส่วนผสมของขมิ้นนะครับ ขมิ้นชัน ที่เรารู้จักกัน
นี่นะครับ ดื่มแล้วช่วย ปรับปรุงการ
อาหารได้โดยขมิ้นอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายอีกทั้งยังช่วยลดน้ำหนักโดยการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีแคลเซียมแล้วก็มีโปรตีนที่ช่วยให้หลับ สบายหมายถึงนอนหลับสนิทนะ ครับ แล้วก็ยังช่วยเผาผลาญไขมัน ในร่างกายขณะนอนหลับ ได้ด้วยนะครับนี่คือนมขมิ้นชันนะครับ ออกสีเหลืองๆนะครับ
อย่างที่3ก็คือชาขิงนะครับ ชาขิงนี่ก็คือ มีคุณสมบัติช่วยต้านการอักเสบ โดยเฉพาะ รากขิงนะครับที่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ซึ่งจะช่วยป้องกันการสะสมของสารพิษ และการอักเสบภายในร่างกายของเรานะฮะ ที่ถือว่าสาเหตุของการเพิ่มน้ำหนักอีกทั้งชาขิงยังช่วยย่อยอาหารและลด การอยากอาหารได้ดีด้วยนะครับ นี่คืออย่างที่3คือชาขิงนะฮะขิงที่เรารู้จักกันแบบบ้านๆนะขิงผงขิงต้มนะครับ มาดูเครื่องดื่มอย่างที่4คือน้ำองุ่นนะครับ น้ำองุ่นไม่ว่าจะเป็นองุ่นขาวองุ่นแดงนะ อุดมไปด้วยสาร วิตามินหลายๆอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์โพแทสเซียมและวิตามินซีช่วยกระตุ้นการเผาผลาญและลดน้ำหนักได้นะครับ อีกทั้งยังถือเป็นเครื่องดื่มที่มีแคลอรี่ต่ำและไม่มีไขมันจึง ทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีในการช่วยเผาผลาญ ไขมันขณะ ที่เรานอนหลับได้ดีนะครับนี่คืออย่างที่4คือ น้ำองุ่นนะครับมีประโยชน์ต่อร่างกาย มาดูอย่างที่5ครับคือชาอบเชยนะครับ ชาอบเชยเป็นเครื่องเทศนะครับ ต้มดื่มได้ใส่เครื่องเทศต่างๆนะ ฮะ จะสังเกตนะฮะทำ กับข้าวบางทีนะเครื่องแกงต่างๆนะฮะก็จะมี สมุนไพรอบเชยอยู่ด้วยนะครับกลิ่นหอมนะฮะชาอบเชยมีคุณสมบัติกระตุ้นการเผาผลาญต้าน อนุมูลอิสระเช่นกันนะฮะดีท็อกร่างกายช่วยให้หลับสบายต้านการอักเสบ ได้ด้วยนะครับลดอาการบวมและลดระดับความเครียด ได้นะฮะ กลิ่นหอมก็น่าจะใช่อยู่นะครับ นอกจากนั้นชาอบเชยก็ยังช่วยเพิ่มความไวของอินซูลินและ ลดระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งนะฮะ ดีต่อการลดน้ำหนัก ของหลายๆคนนะครับที่มีน้ำหนักตัวเยอะไขมันเยอะนะครับ เครื่องดื่มที่นำมาเสนอกันวันนี้นะฮะทางช่องของหนุ่มสุรพจน์นะครับก็ลองไปหาทานดูนะ
อย่าลืมกดติดตามทางช่องนี้ไว้นะครับพบกับสาระดีๆกันในครั้งหน้าต่อไปสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ